สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ ครับเสาร์วันนี้เสาร์วันอังคารที่ 4 มีนาคม 2568 พ่อคำเพชรก็ลงมาโขงคือเก่าพี่น้อง ครับ พาพี่น้องลงมาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยว มาเบิ่งบรรยากาศตามลำน้ำโขงช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พื้นที่นี้ก็อยู่บ้านปากห้วยม่วงเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลเหล่างาม อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง พื้นที่พ่อคำเพชรอยู่นี่เนาะ ตำบลบ้านปากห้วยม่วง ตำบลเหล่างาม อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง พี่น้องสนใจอยากมาเที่ยว มาชมบรรยากาศตามลำน้ำโขงก็มาได้เด้อครับเด้อ อันกองแก่งอยู่ข้างบนนี่ก็แหล่งท่องเที่ยวแก่งสะเลกรดอนใหญ่พี่น้อง อันนี้นี่เพิ่นเอิ้นดอนใหญ่เนาะนี่เนาะนี่ สามารถนั่งเรือเข้าไปนอนพักคืนพักแรมได้พี่น้อง พื้นที่ประมาณ 10 กว่าไร่ ดอนใหญ่พี่น้อง มาเที่ยวได้ครับผม อันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้า พี่น้องเฮา พ่อใหญ่คูณเฮาก็ยามเบ็ดยามมอง หาปูหาปลากันแต่เช้า ซวนเซียนซวนเซียนพี่น้อง ทางพุ้นกับชาวประมงเฮา พ่อใหญ่สานเนาะ เพิ่นหาปลาที่ยามมองเพิ่นล่ะพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆเด้อครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็บรรยากาศดีคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝนก็คือสิบ่มีดอกฝน บรรยากาศช่วงเช้านี่ก็เย็นสบาย เย็นสบายพี่น้องเอ้ย สดชื่นเบิ่งในท้องฟ้า แสงตะเว็นสาดส่องก็สีแดงๆขึ้นมา อันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าแต่เช้าพี่น้อง แต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง 20 พี่น้อง 6 โมง 20 นาที พ่อคำเพชรลงมาฮอดโขงนี่เนาะ ได้จักโตละพ่อใหญ่คูณ ได้จักโตปลา โอ้ย โอ้ย พอโตพ่อใหญ่คูณวะ โอ้ย มันก็เป็นแนวนี้คู่ปีหั่นล่ะ เป็นแนวนี้คู่ปีละ ยามบ่ทันขึ้นเนาะ มันบ่ทันขึ้นเว้ย นี่พี่น้อง พ่อคำเพชรสิลงมาทาสีนี่ สิทาสีเรือพี่น้อง สิปีนขึ้นมาทางพื้นมัน แล้วก็สิทาสีข้างในมันพี่น้อง ครับ จั่งมาเบิ่งตอนพ่อคำเพชรปีนเรือทาสีกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้รอหลานกับน้องเขยก่อน เขาสิมายกปีนซอย ครับ พ่อใหญ่คูณ พ่อใหญ่ซานพี่น้อง จะบ่ได้ไปไล่บ่มองหั่น เออนะ มันบ่มีสิไล่มันหยังเว้ย เออ ยามมันขึ้นมันสิขึ้นแหม โอ้ พี่น้อง แสงดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ กำลังขึ้น มุ่นมุงกุ้ง สีแดงใจวายเลยพี่น้อง ดวงอาทิตย์ พ่อคำเพชรให้เบิ่งบรรยากาศไปเป็นช่วงเป็นช่วงพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยพ่อคำเพชรสิปีนเรือทาสี ตอนนี้มาเบิ่งพ่อใหญ่ซานเอามองขึ้นมาตากก่อน มีแต่เถ้าว่าซั่น <laughs> ไปเบิ่งมองในเถ้า โอ้โธ่ พุ้น เถ้าหลายเพิ่นว่า มองเพิ่น ไปเบิ่งไกลๆ พี่น้องไป มองเจ้ากลางบ่นี่ เออ แล้วกูสิเอาขึ้นมาตากให้มันแห้ง แล้วก็เอาเถ้าเอาขึ้นมาอีกนะซ่าน น้ำสิบ่ขึ้นบ่ พี่มากองวางนี่ บ่ อ๋อ สิไล่ไปโลด บ่ต้อง บ่กอง เออ ไป เออ แล้วก็ยองๆ มันคู่อยู่มันเนาะ ดึงเสือกไป เออ ไป สิไล่ให้ดอก เบิ่งสิมาสาวมอง ไล่มองให้พ่อใหญ่ซานก่อน พี่น้อง อุ้ย มันบ่มีมอง มองปกติเนื้อมันสีขาวเนาะ อันนี้มันเขียวหลึมๆ เลยพี่น้อง มันมีแต่เถ้า ไป ดึงไป ดึงไป <laughs> มีแต่เถ้าอีหลีพี่น้องเอ้ย กางก็บ่ถืกปลาได้แนวนี้ บ่ถืกได้ปลา มันมีแต่เถ้า เพิ่นสิตากให้มันแห้งได้บาดนี้ โอ้โห ลากไป บ่แม่นเสือกสิปล่อยวาวบาดนี้พี่น้อง เออ มาดึงช่วงนี้อีกเนาะ อ่ะ พี่น้อง ไป ดึงไป ดึงไป พุ้น เดี๋ยว คาต้นมัน ไป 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 พี่น้อง ฤดูนี่ช่วงต้นเดือนมีนานี่มันจะมีเถ้าแนวนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าปลายๆ มีนาหาเมษาบานบ่มีดอก เถ้ามันสิเน่าสิตายเนาะ ช่วงนี้มีเถ้าแน่ ยัง โอ้ย ยังอีกหลายเม็ดอยู่ ไป ดึงไป มองหยังล่ะ มอง 3 เซนบ่นี่ โอ้ มอง 7 เซนบ่นี่ มองปีกายนี่ เอ้ย ไป ดึงไป ลงมาโขงกะแนวนี่ล่ะพี่น้อง อยู่นำตาข่าย อยู่นำมอง อยู่นำเรือ เป็นจั่งซี้ล่ะ อ่ะ ເອົາມອງຂຶ້ນຕາກແດດ ເອົາມອງຂຶ້ນຕາກແດດ ພໍ່ໃຫຍ່ຊານ. ຄາໂຕນມັນບາດນີ້. ແລ້ວ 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 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫົວໜຶ່ງບໍ່ນີ້? ມອງຫຍັງ? ມອງອິນຊີບໍ່ນີ້? ນີ້ເນາະ ຄວາມຍາວຂອງອິນຊີເນາະ.
ມອງເຮືອໃບເຮົານີ້ແຫຼະ.
ເຮືອໃບ ເຮືອໃບ.
ມັນບໍ່ຍືດ
ບໍ່ຍືດເນາະ.
ເວລາປົນປາ
<coughs> ໝານບໍ່ທາງນັ້ນ ໝານບໍ່? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເບິ່ງປາຢາງລະ ພໍ່ໃຫຍ່ບຸນຫຼອງລາວໝານປາແລ້ວມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງ ມາຊົມ ມາຊົມກັນ. ມາແລ້ວ ເພິ່ນພາຍເຮືອ ໃສ່ເສື້ອໜັງເຂົາວ່າປັບມາແລ້ວ. ມາເບິ່ງປາຢາງກັນພີ່ນ້ອງ ໝານຢູ່ເພິ່ນວ່າ. <coughs> ໄຄເດ້ ຖ້າມັນໝານ ມື້ລະໂຕປາຢາງກໍໄຄເດ້ເວີຍ. ຊາວປະມົງຕົວຈິງພີ່ນ້ອງ ເສື້ອຜ້າບໍ່ຕ້ອງໃສ່ແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ນຳນ້ຳນຳໃນເນາະ ໃສ່ເສື້ອໜັງ ແຕ່ບັນພະບຸລຸດໃຫ້ມາຕົວດຽວນີ້ກໍ ຕຸ້ຍ ມາເບິ່ງປາພີ່ນ້ອງໄປ. ໂອ້ ພຸ້ນ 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 ພີ່ນ້ອງ <coughs> ສີຂາວໆຫັ້ນປາຢາງ ປາຢາງນ້ອຍ ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ ພໍໄດ້ປົ່ນຄືວ່າແລ້ວເວີຍ.
ປາຢາງ.
ເອີ ປີນມອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ <laughs> ປີນເຮືອ ປີນເຮືອ ບໍ່ແມ່ນປີນມອງ. ຫົວເຮືອມັນ ເຈົ້າຍົກທາງພຸ້ນ ຂ້ອຍຊິຮັບທາງພຸ້ນ ສອງຄົນ.
ໄຂ່ເຮືອ
ບໍ່ໜັກເລີຍ ບໍ່ໜັກຄືເຮືອຂ້ອຍ.
ບໍ່ໜັກ ບໍ່ໜັກຄືເຮືອ.
ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ບໍ່ເຫັນ ມັນເບົາ ໄມ້ເປື່ອຍ ໄມ້ຈັກໄມ້ຍັງໜັກແທ້ໆ ຮະ. ແລ້ວໄປຊາບໄປທາງນັ້ນບັດນີ້ ໄປທາງນັ້ນບັດນີ້.
ມາທາງພີ້.
ເອົາ
ອຶບ ໂອ້ ບໍ່ຍັງນາທີ
ມັນຕົກທາງນັ້ນເດ້
ມັນລື່ນເນາະ
ມັນລື່ນທາງນັ້ນເດ້.
ເອົາຂຶ້ນມາອີກ
ຂຶ້ນມາອີກ ເອົາ
อุ้ย ໜັກ ໂນ່ນເນາະ
ສອງຄົນແລ້ວ.
ທ່ານຂຶ້ນກ່ອນ ທ່ານຂຶ້ນກ່ອນ ມັນໄດ້ທີ່ຂຶ້ນກ່ອນ ທ່ານນີ້ຊິດຶງໄວ້ ຄາຢູ່ກາງຫັ້ນ ຄາຫີນຢູ່ກາງ.
ຍົກ ຍົກ
ມັນນັ້ນໄດ້ຍົກ
ຍົກບໍ່ຂຶ້ນຕິ.
ຂ້ອຍເອົາໄມ້ໄວ້ບໍ່ຖືກໝ່ອງແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືກເນາະ.
ເອົາຍົກຂຶ້ນກ່ອນນະຊະ ເອົາຍົກຂຶ້ນ ຍົກຖ່າຍຂຶ້ນໄດ້ບໍ່?
ເອົາ ເອົາ
ສູງກັບ
ມາພີ້ບັດຂຶ້ນປາຫັ້ນ ເອົາຂຶ້ນໄປຫັ້ນອີກ ມາ ຍັບໄມ້ຂຶ້ນອີກ ຍັບໄມ້ໄປຫັ້ນອີກ.
ເຈົ້າລະມາ ຂ້ອຍລົງນ້ຳບໍ່ໄດ້ ຕີນຂ້ອຍມັນເປັນແຜ ໃສ່ບູດຢູ່.
ຍັບໄມ້ຂຶ້ນໄປຫັ້ນອີກ.
ເອີ ຍັບມາ.
เอาใหญ่ไม่ได้ตกคือเขาเอ้านึก ยับไป ยับไปนู่นพุ่นแหละคือไปหานู่น เอาแกไปนู่น เดี๋ยว ดีๆก่อน เอา
มันวิทย์อีกมันวิทย์
เอา ขึ้นน้ำอีกขึ้นน้ำ
ขึ้นมาอีก
น้ำมัน
นักครับ
โอ้ยมันนักเสือเฮ้ย
เนาะมัน
บ่
เฮ้ยนักที่ตาย
บ่เฮาเห็นไง
ยังห่วงเพื่อเจอเป็นน้ำเลย
บ่เอาขึ้นมาอีกเลยหาไม้เหาะมันก็ถึงเรา
เดี๋ยวนี่อยู่ใหม่อยู่
เออห้องนี้
ยกขึ้นมาอีกดูของเอ็มได้บ่ ยกขึ้นเอาฟัง
เรื่องเต็มมาที่อีก
เอาหินใส่ผูกปีซ่าหินใส่ต้นน่ะ หินใส่ไม้
มันแตก
เอาตัวนี้ไปนะซ่านนี่ เอาตัวนี้ไป
ได้ไป
นี่เด้นี่เอาเจ้ายกไปให้ก่อนเนี่ย จะผาดไปห่วม เอามันต้องขึ้นสูงเถอะเพราะว่าข่อยมื่น
มาผาดภาพไม้ไผ่มาหน่อยหนึ่ง
เออ
ไปนั่นเนาะ
เออคนยก เดี๋ยว เอา เออนี่
มึงแล้วไป
ไม้มันบ่ได้ที่เว้ย
มันหมอน
ไม้มันแตก
ตัวนี้เอาไปมาที่ใดอีกบ่เนาะ
สิเป็นหยัง
มาเอาตัวนี้มาผีกันเนาะ
ขึ้นมาวาง
ผมมันไปนอน
น้อยจะบ่อยู่ในน้ำ
เขาจะห้องเอา
บ่เตียงก็อันนั้นดอกเขายันมือในน้ำ
ปิดเหรอ
โอ้กัน ขอบคุณหลายๆเท่านี้แหละ
เอ้ยใส่โบราณก่อนถึงมันเขา แต่เก่าว่าดึน้ำหอดเดือนสี่แต่ซ่าแต่เก่าก็พอได้เสียบอยู่ดอก
ถืออยู่ดอกอย่าง
ว่าไปยืมกอดป้อนน้ำมันเหงาได้มื้อนี้ ที่ไปทุบบุกปลุกทำนั้นก็แดดแดดอยู่ มาใส่เปียกรอง ข้างห้างข้างอันนี้
เรือปลาดุก
เออ ว่าสิไปเอาดอกกอดป้อนน้ำมันเหงา มาทุบ นี่นะนี่ ก็ปลาลูกคอปลาปากแค่หยัง
ไผดัง
ใส่ จับดิเฮ็ดมาใส่ตะวันบ่เห็นผมมายาม
มันบ่ของบ่มัน
จักเขาจะมายามเสายามเสายามสวยไปเลย บ่เห็นหมู่มา
เลือดแบบหม้อหมกสวย หม้อหมกสวยเรื่องตรงนั้น
แม่นบ่จัก
เออแม่นนี่แหละ เพราะว่าเห็นมันยามอยู่นี่นะ หามันปีนเลือดซอย
น้องใหญ่เขาเหรอ น้อง12 13 4
ไปโรงพยาบาล ไปอนามัยบ้านเฮานี่บ่ เลยแล้วบาดเห็นบ่พวกแยกซ้ำ ไปคือกันแล้วมื้อนี้ก็ดี พอแล้วก็ดี โอ้ย
ข่อยมันคนบ่มีโรคมีภัยติ เอ้ย เจ้าท่าทางเนาะเว้ยเนาะ ท่าทางเด้อคนบ่เป็นโรคเนาะ ว่าจั่งใด๋ พ่อคำเพชรสิทาสีพี่น้องครับ หนักเรือก็ได้ครับผม